สวัสดีค่ะชื่อพี่ตาต้าค่ะ วันนี้เราพบอีกนะคะ วันนี้พี่ตาต้าจะมาพามาสมัครบัตร All Member นะคะ นี่ค่ะพี่ตาต้าได้บัตรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ตาต้าพาไปร้านเซเว่นนะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ตาต้าด้วยค่ะ กด Subscribe ที่ช่องข้างล่างด้วยค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ พี่ตาต้าจะมีสาระความรู้ดีๆมาแบ่งปันกันเป็นประจำทุกสัปดาห์เลยค่ะ ตึ้งๆไปเลยค่ะ ไปร้านเซเว่นกันเลยค่ะ การสมัครบัตร All Member นะคะ มี 2 วิธี ก็คือสมัครที่ร้านเซเว่นนะคะ โดยใช้บัตรประชาชนแล้วก็เบอร์มือถือค่ะ แล้ววิธีที่ 2 สมัครผ่านแอปพลิเคชันนะคะ ดาวน์โหลดแอป แล้วก็ใช้เลขบัตรแล้วก็เบอร์มือถือนะคะ แล้วก็ยืนยันรหัส จาก SMS นะคะ พี่ตาต้าได้บัตรมาเรียบร้อยจริงๆ บัตรมูลค่า 50 บาทนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเขาให้ฟรีนะคะ ถ้าหายก็คือจะต้องเสีย 50 บาทนะคะ ก็คือจะได้ 3,000 แต้มถ้า ซื้อสินค้าครั้งแรกอะค่ะ เดี๋ยวพี่ตาต้าเอาบัตรที่เราสมัครที่ร้านมาลงทะเบียนในแอปเซเว่นนะคะ กดเข้าไปในเรื่องของการสมัครนะคะ กรอกเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะคะ ที่เรา เอาบัตรไปลงทะเบียนไว้ที่ร้านเซเว่นนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เบอร์มือถืออะค่ะ ที่เราลงทะเบียนไว้อะค่ะ แล้วก็ตอบยืนยันค่ะ แล้วก็เขาก็จะขึ้นชื่อนะคะ แล้วก็ตรวจสอบรายละเอียด เขาจะมีเงื่อนไขในเรื่องของการลงทะเบียนด้วยค่ะ เราสามารถกดคลิกเข้าไปอ่านเงื่อนไข เกี่ยวกับการสมัครได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ต้าลอง กดเข้าไปให้ดูนะคะ นะคะ จะขึ้นข้อความข้อกำหนดเงื่อนไขสำหรับการสมัครบัตรสมาชิกนะคะ คือตรวจสอบให้ครบถ้วนด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้เหมือนกับ เป็นการให้ข้อมูล ไปกับทางบริษัทด้วยนะคะ เมื่ออ่านเงื่อนไขเรียบร้อย แล้วเราก็มาใส่เลขหลังบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ตอบยืนยันนะคะ แล้วก็รอรับรหัส OTP นะคะ ที่จะส่งมา ทาง SMS นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์มือถือที่เราลงทะเบียนไว้นะคะ เมื่อได้รหัส ยืนยันเรียบร้อยนะคะ เราก็กรอกเลข OTP 6 หลักนะคะ ลงไป เรียบร้อยค่ะ ก็คือยินดีต้อนรับคุณได้ สมัครเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราลองคลิกเข้าไปดูที่ตัว QR code นะคะ ก็คือทุกครั้งที่เราจ่ายตังค์เราก็จะให้พนักงานที่ร้านสแกน QR code ตรงนี้ด้วยนะคะ การแสดงความเป็นสมาชิกเพื่อสะสมแต้มง่ายๆ มี 3 วิธีนะคะ ก็คืออันที่ 1 ก็คือกดเบอร์โทรศัพท์นะคะ อันที่ 2 ก็คือแสดงบัตร All Member แล้วก็อันที่ 3 ก็คือ สแกนบาร์โค้ดผ่านแอป 71 นะคะ สิทธิประโยชน์ของท่านที่สมัครบัตร All Member นะคะ ก็คือทุกการซื้อสินค้า 2 บาทก็คือได้รับ 1 แต้มอ่ะ ครบ 100 แต้ม แลกได้ 1 บาทนะคะ แล้วก็ชำระค่าสินค้าผ่าน Counter Service ทุก 1 บิลรับ 10 แต้มนะคะ แล้วเมื่อซื้อสินค้าจากแคตตาล็อกนะคะ 71 ก็คือ 2 บาทได้ 1 แต้มค่ะ
ค่ะ เราเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายของคลิปเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ตาต้าพาไปรีวิวในการสมัครบัตร All Member ค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าพี่ตาต้าจะมีสาระความรู้ดีๆมาแบ่งปันกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย